ถูกเป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วครับอาจารย์แม่
เป็นที่ห้าใช่ไหม
งวดที่ห้า
เพราะว่าทำไปหกแล้วมันผิดหนึ่ง
อ๋อถ้าก็ถูกห้างวด
ค่ะ
จ้ะ
แล้วเพราะว่าปู่ท่านสัญญาว่าจะให้หกงวดถูกไหมครับอาจารย์แม่
จ้ะ
อืม
แต่ว่าท่านพูดก่อนที่จะได้องค์ย่ามานะคะ แล้วก็ทีนี้พอได้ย่ามาปุ๊บ
เออ
ย่าบอกว่าจะให้เรื่อย ๆ
นั่นแหละย่าท่านบอกว่าท่านจะเมตตาอยู่
เออ ครับ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีอาจารย์
สวัสดี
อาจารย์แม่นะค
แม่นะครับผม
จ้ะจ้ะสาธุจ้ะ
ะ
ครับผมวันนี้ก็เดินทางมาหาอาจารย์แม่ที่บ้านสวนเหมือนเดิมนะครับผมก็งวดก่อนเขาถูกกันเยอะไหมอาจารย์แม่อันหกสองเนี่ยครับ
จ้ะ ก็เขาก็ <laughs> ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะไม่ค่อยถูก
อ๋อครับผมแต่ว่าก็มีท่านผู้ชมส่วนใหญ่นี่ถูกกับอาจารย์แม่อยู่นะครับ
จ้ะ จ้ะก็มีบางคนก็ถูกอยู่จ้ะ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเขาซื้อทุกตัวเนาะ
ครับ
เขาไม่ได้แบ่งไม่ได้แยกไม่
ครับ
คือ บางคนก็เลือกซื้อเขาก็ไม่ถูกกันเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
จ้ะ
ก็คือก็คือแอดในช่องแอดมินย้ำตลอดเนาะบอกว่าเก้าสองหกสองด้วยนะครับท่านผู้ชมพูดแล้วพูดอีกเนาะ
จ้ะ
เขียนกลับหัวให้พร้อมเนาะ
พูด เออเขียนกลับหัวให้ด้วยแล้วก็พูดด้วยว่าเก้าสองหกสองด้วยกันไว้นะครับก็เลยท่านผู้ชมส่วนใหญ่นี่ถ้าฟังแอดมินพูดกับอาจารย์แม่ในคลิปเนี่ยอาจจะรู้นะครับอาจจะได้ยินนะครับแล้วก็อาจจะรู้ว่าแอดมินบอกหกสองด้วยนะครับเพราะว่าปู่ท่านนี่ย้ำมาใช่ไหมครับอาจารย์แม่
อืม ค่ะ อืม
ใช่ค่ะเขาก็ ให้มาแต่อาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันกลับหัวกลับหางเนาะทีนี้มันมาพลิกล็อกว่าบางคนก็ซื้อแต่บนหกสองมีคนซื้อเยอะอยู่แต่ซื้อแต่บนแต่ไม่ได้ใส่
อืม
อ๋
ล่างหกสองสองหกนะ
ค่ะ
อโอ้ย
คะเพราะลูกศิษย์หลายคนว่าเพราะว่าเราให้ไปเป็นสามตัวเนาะ
ครับ
เขาก็เลยพากันซื้อแต่บน
ค่ะ
อื
ก็เหมือนกันชะล่าใจเหมือนกันไม่คิดว่ามันจะมาล่างเนาะ
ม ครับผม
อืม
เพราะว่าอาจารย์ให้ไปก็เป็นเลขแยกเนาะสองตัวสามตัวแต่ในความเข้าใจของลูกศิษย์ก็คิดว่าซื้อหกสองเก้าสองอยู่แต่เขาพากันซื้อบนอะเยอะ
อืม ครับ อ๋อ
จ้ะ บางคนก็ถูกเอ่อล่างก็ถูกน้อยอย่างเงี้ยนะมันก็
ครับ ครับผม
ไม่พอที่จะหักลบคบหนี้กันเนาะ
อื
จ้ะ
ม
ผู้นี้บอกว่าเอาแต่ ห้าสองเก้า ห้าเก้าสอง
เออ บาง
นั่น
<chuckles>
คนเอาแต่ห้าเก้าสอง
แหละ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าวันนั้นน่ะที่แอดมินไปไลฟ์สดเนาะคนดูเยอะมากเลยนะวันนั้นน่ะ
ค่ะ
คนที่เห็นเลขห้าเก้าสองกับห้าหกสองนี่มีประมาณสามหมื่นคน
จ้ะ
อืมค่ะ
สามหมื่นถึงสี่หมื่นคนนะครับแอดมินก็เชื่อนะครับผมว่าท่านผู้ชมทางช่องนี้จะต้องมีโชคมีลาภกับอาจารย์แม่อย่างแน่นอนนะครับผมหลังมาแสดงความดีใจวันนี้ก็จะมาถามเกี่ยวกับแนวทางแล้วก็วันนี้เราจะมานัดวันด้วยนะครับอาจารย์แม่ช่วงนี้ภารกิจเยอะไหมครับอาจารย์แม่
ค่ะ
ใช่ก็มีงานหลายอย่างนะคะ
อ๋อ
ดูบ้างออกข้างนอกบ้างนะคะแล้วก็ลูกศิษย์มาที่บ้านบ้างเนาะ
ครับ
แล้วก็งานประจำของตัวเองเนาะแล้วก็
ค่ะ
ธุรกิจอาชีพตัวเอง ทำสวนทำไร่ด้วยแล้วก็หน้าที่ของทางชุมชนด้วยเนาะค่ะ
อ๋อครับ
ก็งานก็เยอะค่ะ
ครับ ก็คือส่วนใหญ่ อั่น ลูกศิษย์ลูกหานี่มาจากต่างจังหวัดเยอะใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ค่ะส่วนมากก็มาต่างจังหวัดเยอะจ้ะ
อ๋อ ครับผม
ก็ส่วนมากก็อาศัยดูดวงก็ดูทางโทรศัพท์เนาะเพราะว่าค่าเดินทางค่าอะไรองค์ประกอบหลายๆอย่างมันยากอาจารย์ก็ดูให้ทางโทรศัพท์
ครับ ครับ ครับ
การแก้ดวงแก้กรรมแก้ชะตาชีวิตแต่ละคนก็ให้ลูกศิษย์เขาแก้กันเองเราก็แค่แต่ดูให้แล้วก็บอกเขาว่าเขาต้องไปแก้อะไรไปทำอะไรติดขัดเพราะอะไรเนาะแต่
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
บางคนเขาอยากทำพิธีเขาก็มาเองเนาะ
ครับ
เพราะว่าถ้าออกไปต่างจังหวัดมันค้างข้ามคืนอาจารย์ก็ไม่ค่อยสะดวก
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจังหวัดใกล้เคียงก็ไปได้อย่างโคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ในตัวจังหวัดอะไรเงี้ยระยะเอ่อไม่เกินสองร้อยกว่าโลอะไรเงี้ยก็ไปได้เนาะร้อยโลอะไรประมาณนี้จ้ะ
อืม ครับผม ก็คือการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะลำบาก ส่วนใหญ่อาจารย์แม่จะให้แก้ทางโทรศัพท์เนาะอาจารย์แม่เนาะ
จะให้เขาแก้เคล็ดเองแก้ดวงเองเนาะ
ครับ ครับ
อาจารย์ก็ดูแล้วก็ให้แนวทางแล้วก็ให้คำแนะนำเขา
ครับ
ก็ให้เขาพิธีกรรมต่างๆก็ให้เขาหาพระหาเจ้าหาร่างทรงแถวบ้านเขาไป
ครับผม
นะ หาพรานอะไรก็แถวบ้านไปพราหมณ์ที่ตั้งศาลตั้งอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
เนาะเพราะว่าถ้าเราไปทำให้ลูกศิษย์ไปดูแล้วไปแก้ดูแล้วไปแก้มันก็คงไม่ไหวหรอกเพราะว่ามันหลากหลายเนาะก็ไปต่าง
ค่ะ
อ๋อ
จังหวัดจ้ะก็เลยว่าอาศัยว่าดูให้แล้วก็ให้เขาแก้เอง
ค่ะ
จ้ะ
อืม ครับผม ก็ดูให้ว่ามันมีตรงไหนต้องแก้ อย่างงี้เนาะอาจารย์แม่
จ้ะ
อืม
เพราะว่าบางคนก็อยู่ไกลมากนะคะอืม
ครับ บางคนก็อยู่ไกลนะครับ
ค่ะนี่ก็เมื่อวานก็ไปโคราชที่วันที่ยี่สิบเจ็ดก็จะมาจากลพบุรีอันนี้เขาก็มาเองเนาะค่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่สะดวกที่จะไปหรอกไกลๆเพราะว่าถ้าออกถ้าออกอ่าพื้นที่ต่างจังหวัดแล้วอ่าลูกศิษย์ที่เขาจะดูดวงดูอะไรก็อาจารย์ก็ไม่สะดวกเนาะที่นี่ก็เขาก็ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเหมือนกันมันก็ต้องเว้นไปอีก
ค่ะ อืม และอาจารย์แม่ก็มีธุระเยอะด้วยเนาะค่ะ ที่อยู่ที่บ้านที่ต้องดูแลนะคะ
ค่ะ อ่าเพราะว่าเป็นอบตด้วย
ครับ
เป็นอสมด้วยเป็นทุกอย่างก็เลยมันก็เลยงานมันเลยหลายอย่างเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้งานมันถ้าอ่าลูกศิษย์ที่เขาไปมาประจำเนี่ยเขาจะรู้ว่า <laughs> เราไม่เคยมีเวลาว่างเออ
ครับผม เนาะ แล้วก็เกี่ยวกับการทำพิธีนะครับผม อาจารย์แม่ไปทำพิธีอยู่ไหนมาครับอาจารย์แม่ ที่เราพูดกันเมื่อกี้นะครับ
เนาะที่อ่าพูดไปที่คูเมืองอ่ะ
ครับ
จ้ะอันนี้ก็ไปทำพิธีให้เขาเนาะ
ค่ะ
แต่อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าออกไม่ออกหรอก
ทำ ครับ
อืม ก็คือได้แนวทางมาด้วยใช่ไหมคะ?
เนาะ จ้ะไปก็ได้แนวทางมา
อืม แล้ว แล้วใครเป็นคนให้คะอาจารย์แม่
ก็ตอนที่ทำพิธีเขานั่นแหละค่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่าครูบาอาจารย์ดลบันดาลหรือว่าเจ้าที่เขาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเจ้าที่เจ้าของบ้านหรือเปล่าอะไรยังไงเนาะ แต่อาจารย์ก็เห็นเลขนั่นแหละก็เลยว่าไม่รู้มันจะออกหรือไม่ออกจะ
อืม
ถูกหรือไม่ถูกแล้วเพราะว่าการที่ถ้าออกเอ่อออกนอกพื้นที่เวลาไปทำพิธีกรรม ส่วนมากมันก็ถ้าเป็นเกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางก็จะมีเลขมีเอ่อแนวทางอยู่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ว่ามันจะออกไม่ออกก็ขึ้นอยู่กับว่าความศักดิ์สิทธิ์หรือบารมีของเจ้าที่ของแต่ละคนเนาะ
อืมครับผม
เวลาไปทำพิธีให้ลูกศิษย์อ่ะบางคนอ่ะเจ้าของบ้านก็ถูกสามสี่งวดติดกันเขาก็ถูกเองนั่นแหละฝันได้ฝันอะไรเองเนี่ยเหมือนเจ้าที่เขาเปิดเจ้าที่
ครับ
ค่ะ
เขาแรง แต่บางที่ไปทำเจ้าที่ให้มาก็ไม่ถูก เนี่ยมันก็อยู่ที่ เจ้าที่แต่ละคนเนาะ
ค่ะ
ภูมิจะแรงหรือไม่แรงเนาะ
ครับ
แล้ว แล้วที่อาจารย์แม่ไปมาแรงไหมคะอาจารย์แม่
อาจารย์ก็ไม่รู้นะสัมผัสไปเพราะว่าเราไปลงทำพิธีอันนี้ไม่ได้ไปทำพิธีกับพวกเอ่อจอมปลวกหรือพิธีอะไรเนาะอันนี้จะเป็นการไปทำพิธีเอ่อแก้เคล็ด
ค่ะ
แก้เคล็ดดวงชะตาของเขาเนาะเป็นเหมือนจะทำพิธีเอ่อต่อดวงชะตาเสริมบุญบารมีอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
อ่าเป็นพิธีกรรมทางพวกนี้นะจ๊ะ
ไปไปเสริมดวงไปแบบไปสะเดาะเคราะห์ไปเสริมดวงบุญบารมีให้มีโชคลาภอย่างงี้ไหมครับอาจารย์แม่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ จ้ะ
อ๋อแต่ว่าไปขอไปขอ
แต่ก็เห็นเลขเขานะเห็นเลขตอนทำพิธีนั่นแหละ
อ๋
ค่ะ
เออก็เห็นเลขก็
อครับ ครับ
อาจารย์ก็เลยว่าก็ไม่รู้หรอกแต่ ถ้าเป็นฝันก็ฝัน อาจารย์ก็ว่าสองศูนย์สองหนึ่งนั่นแหละเนาะ
อ๋อครับผม
อืม แล้ว แล้วเห็นเลขนี่เห็นเป็นตัวไหนคะอาจารย์แม่
เป็นสามสามค่ะ
สามสาม
แบบว่าลอยมาเลยใช่ไหมคะ?
ก็มันก็ขึ้นอยู่เลขมันออกนะคะ มันก็ขึ้นอยู่ในกระดาษเนาะ
ครับ
ขึ้นอยู่ในกระดาษแผ่นทอง
ครับ
ค่ะก็เลยอาจารย์ก็เลยว่า
อืมค่ะ
เออมันก็จะเป็นนิมิตหรือเปล่า
ครับ
เพราะเวลาไปทำพิธีอาจารย์ก็ไม่เคยเห็นเลขเนาะ ก็ไปเจ้านี้ก็เห็นเลขอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ออกหรือไม่ออกหรอกแต่
อืม
ครับ
ก็เห็นมาอย่างนั้นเนาะ
ค่ะสามสาม
ถูก
ค่ะ
เออ
แล้วว่าเจ้าของบ้านเขา เขาบอกว่า เขาจะไปเอาตัวไหนนะคะอาจารย์แม่
เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าสามสามก็จะซื้อแปดแปด ซื้อแปดแปดแล้วก็สามแปดก็ว่างี้
อืมค่ะ
กลับไปกลับมาเนาะอาจารย์ก็ไม่รู้เขาหรอกเขาก็จะ
อืม ครับ
ซื้อดักหน้าดักหลังกลับหัวกลับหางอะไรของเขาเลย
ค่ะ
จะกลับหัวเหมือนหกสองเก้าสองเนาะเพราะอันนี้เขาจะว่าเขาจะกลับจากแปดแปดก็เป็นแปดสามสามแปด
อ๋อ
ค่ะ
จากสามสามก็เป็นสามแปดแปดสามเนาะ
อืม ครับ
เพราะว่าเลขสามกับเลขแปดตัวเดียวกัน
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็น บางทีมันก็จะมาสามสามหรือจะแปดแปดหรือจะเป็นแปดตัวหนึ่งสามตัวหนึ่งเขาคิดอย่างนี้นะ
ครับ
นั่นแหละ
ครับ แล้วภูมิตรงนั้นเป็นภูมิอะไรครับอาจารย์แม่
ก็เป็นบ้านเขาธรรมดานี่แหละ
อืม เป็นภูมิบ้านปกติ
จ้ะ
อืม หรือว่าเจ้าที่เขาอยากมาบอกโชคลาภน่ะค่ะ
อืม อืม
อันนี้อาจารย์ก็ไม่รู้เนาะ
อ๋อ แล้ว แล้วอาจารย์แม่จะทราบได้ยังไงครับว่า ภูมิตรงนั้นน่ะเป็นภูมิที่ดีมีฤทธิ์เยอะ อย่างงี้ รู้ได้ยังไงครับอาจารย์แม่
อ๋อถ้าภูมิที่แรงหรือไม่แรงเวลาเราไปทำพิธีลงพื้นที่เนาะ
ครับ
จิตสัมผัสน่ะมันก็จะมีความรู้สึกต่างกันเนาะเริ่มต้นตั้งแต่การสวดการสวดบทที่สัมผัสกับที่แต่ละที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าอาจารย์เป็นร่างทรงเนาะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้สวดบทหนังสือการไปทำพิธีกรรมการสวดเนี่ยที่ขลังไม่ขลังแรงไม่แรงมันอยู่ที่บทการสวดด้วย
ครับ
ถ้าองค์เขาลงมาเขาสวดบทหนักๆแรงๆก็หมายถึงว่าที่ทางตรงนั้นก็จะมีอันที่มีของที่แรงอยู่แล้วก็สัมผัสจากเวลาเราทำพิธีเนาะทำพิธีมันจะมีลางหรือมีความรู้สึกเหมือนจะเป็นขนลุกเอ่อเส้นผมลุกอะไรเงี้ย
ครับ
คือมันจะมีมีไอ้เซนส์กิริยาในในบริบทในตัวเราอ่ะ
ค่ะ
อืม มีความรู้สึก
มัน
อย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่มีความรู้สึก
อืม
สังขโรเนาะ
ครับ ก็คือทุกครั้งคุณแม่จะสวด แล้วก็สื่อสารกับภูมิสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะแม่เนาะ
ใช่เหมือนเราเรียกขวัญเรียกอะไรอาจารย์ก็ต้องเรียกเรียกแล้วก็ขวัญเข้ามาดวงจิตเข้ามาเขาก็นิมิตให้เห็นเหมือนเมื่อวานเราไปโคราช
อืม ครับ
ลูกเมียเขาก็ไม่รู้หรอกว่าผัวเขาเคยไปทำอะไรอย่างเงี้ยพออาจารย์ไปสวดไปสวดเขาก็จะบอกว่าเอ่อขวัญของแกหรือจิตของแกไปผูกพันอยู่กับที่ตรงนั้นตรงนั้นสถานที่นั้นเนาะ
ครับ
โดยที่ลูกเมียก็ไม่เคยรู้ว่าผัวหรือพ่อไปไหนก็จนมาอาจารย์ไปทำพิธีให้เมื่อวานคนป่วยก็เลยพูดเองบอกเองว่าใช่เขาไปสถานที่นั้นๆจริงไปทำตรงนั้นจริงอะไรจริงคือมันมีต้นโพต้นไทรต้นอะไรหมดอยู่ข้างคลองข้างสะพานอันนี้คือคือการสัมผัสเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออแต่ถ้าเป็นอาจารย์ดูเองถ้าไม่มีองค์อาจารย์ก็ไม่รู้หรอกว่าคนเนี่ยไปอยู่ไหนไปทำอะไรที่ไหน ด้วยเรามีครูบาอาจารย์มีองค์เนาะท่านก็เป็นคนชี้และอาจารย์ก็เป็นคนพูด อาจจะพูดไปก็เหมือนเซนส์ก็คือเหมือนจิตสัมผัสมีคนมาบอกเรานั่นแหละ
ค่ะ
อาจารย์ก็จะพูดไปตามที่เขาบอกอย่างเงี้ย
ครับ
ดูดวงชะตาให้แต่ละคนก็จะเป็นอย่างนี้
อืม ครับผมเหมือนกับองค์ปู่ท่านเป็นคนมาช่วยดูให้
ค่ะ
อย่างงี้
ใช่ใช่ก็แล้วเราก็เป็นคนพูดกับมนุษย์กับคนเนี่ย
อืม ครับ
สื่อสารไปเนาะ
ครับ
อย่างว่าใครไปทำอะไรไปอยู่ตรงไหนหรือเป็นอะไรเนาะแต่อาจารย์ว่าดูคนป่วยดูง่ายกว่าดูดวงชะตาอีก
อืม ครับ ทำไมล่ะครับอาจารย์แม่
เพราะว่าคนป่วยมันมีเซนส์สัมผัสว่าป่วยจากอะไร
ครับ
ป่วยจากโรคหรือป่วยจากสิ่งเร้นลับหรือป่วยจากการไปทำอะไรมาโดนอะไรมาผิดอะไรเนาะ
ครับ
ค่ะ
การดูเซนส์คนป่วยอาจารย์ว่าเซนส์มันจะจับง่ายกว่า
ครับ
แต่การที่จะดู
อืม ครับผม
ค่ะ
แล้วส่วนตัวนี่ อาจารย์แม่คิดว่างวดนี้ปู่ท่านจะยังให้ ยังจะให้เหมือนงวดที่ผ่าน ๆ มาไหมครับ?
ก็ที่เราทำท่านก็บอกว่าท่านยังเมตตายังให้อยู่เนาะแล้วก็ลูกศิษย์หลายคนก็ขอให้ทำเขาก็บอกว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่ถูกมันก็ถูกแต่ว่าเราซื้อตามชอบหรือไม่ชอบซื้อบนไม่ซื้อล่างซื้อไอ้เก้าไม่ซื้อหกนี่น่ะ
อื
ลูกศิษย์เขาก็เลยบอกว่าเลขที่แอดมินเอาไปให้ก็คือถูก
ม ครับ
แต่ว่าคนซื้อน่ะซื้อไม่ถูก
ค่ะ
อ๋อครับ
หลายคนก็บอกว่าเห็นอยู่ไอ้หกสองอ่ะแต่ไม่ชอบบางคนก็ว่าเลขดับบางคนก็เลขไม่รักบางคนก็ไม่ชอบไม่ถูกโฉลกกับ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
เลขนี้อะไรเงี้ย
แต่ว่าก็แปลกนะครับผม ซื้อบนไม่ซื้อล่างเนาะ <chuckles>
แต่หลายคนมากเลยค่ะ
ครับ
มีหลายคนที่ซื้อบนและไม่ซื้อล่างที่โทรมา
ครับ ครับ
เขาก็อาจารย์ก็ไม่รู้เขาคิดยังไง
อืม
ค่ะ
หรอกเนาะ
ครับผม
ท่านนี้บอกว่าเอาแต่ แปดสี่ แล้ว
เออ
นั่นแหละ
มีคนไปถูกเลขท้าย สาม ตัวด้วยใช่ไหมคะ ศูนย์แปดสี่
จ้ะ แต่มีเลขถ่ายสามตัวมีคนถูกอยู่อันนั้นก็คือเรียกว่าดวงเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนหลายคนไม่ถูกแต่ว่าคนที่ไปถูกก็ถือว่าเป็นดวงจากเขามารัฐบาล
อืม ไปซื้อ
ซื้อ
อืม
ลอตเตอรี่เนาะค่ะ
รัฐบาล
เออ
เนาะ
จ้ะ
ลอตเตอรี่ อืม
เขาก็จะมีดวงดวงได้ไปทางนั้น
ครับ อ๋อ
แล้วก็อาจารย์แม่บอกว่า อาจารย์แม่ฝันด้วยใช่ไหมคะ?
อ๋อค่ะก็ฝันเมื่อคืนฝันมีคนเอาเงินมาให้
ครับ
อาจารย์ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรหรอกเนาะ
อืม แล้วคนที่เอาเงินมาให้นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะอาจารย์?
ผู้ชายนะเป็นเสียงผู้ชายเรียกให้ออกมาเอาเงินเนาะ
ครับ
ก็เลยอาจารย์ก็ออกมาเขาก็ส่งเงินให้ก็เลยตื่น
อืมค่ะ
ไม่ได้คุยกันไม่ได้เลยไม่ว่า
เห็นเห็นหน้าไหมคะอาจารย์?
คือ เห็นหน้าอยู่ที่จำไม่ได้ว่าใครเพราะว่าเขายื่นเงินมาให้ปุ๊บเราตื่นเลยอย่างเงี้ยแต่เป็นผู้ชาย
อืม ค่ะ แล้วเขา เขาให้เงินจำนวนเท่าไรคะอาจารย์?
โอ้เขาให้ยื่นแบงค์พันมาสองใบ
อ๋อ
ก็ให้สองพันเนาะ
สองพัน
ค่ะ
จ้ะเป็นแบงค์พันทั้งสองใบเลยเขาก็ยื่นมาให้
อืม ครับ
แบงค์พันสองใบเนาะ
ครับ ถือ ถือว่าเป็นนิมิตฝันที่ดีนะครับ เพราะ
ค่ะ
อาจารย์ก็ไม่รู้ยังไงแต่อาจารย์ก็รับเงินจากเขารับเงินก็เลยตื่น
ว่า อืม ครับ
สะดุ้งตื่นก็เลยไม่รู้เลยว่าตื่นมาจำได้มีคนเอาเงินมาให้ที่จำไม่ได้ว่าใครที่เอาเงินมาให้แต่แต่
อืม
อืม
เป็นผู้ชายแหละเอามาให้
ครับผม
ค่ะ
เป็นคนแก่คนแก่
ครับ อ๋อ ก็คือหลัก ๆ มาวันนี้มาขอของคุณแม่ แล้วไปทำพิธีเนาะ อาจารย์แม่ไปทำพิธีมา แล้วก็วันนี้จะมานัดวันที่แน่ชัดนะครับว่าเราจะทำพิธีวันไหนนะครับ
ค่ะ
จ้ะ
อาจารย์แม่ไปปรึกษากับอาจารย์สงัดแล้วใช่ไหมครับ ว่าจะทำวัน
ว่าก็ว่าจะเอาเอ่อไกลๆหน่อยแหละ
ประมาณวันที่เท่าไร
เพราะว่า เพราะว่ามันติดธุระเยอะมันไม่มีวันว่าง
ครับ
ก็เลยว่าวันที่สิบแปดก็จะล็อกวันให้ว่างแล้วก็จะไปทำพิธีขอท่านเนาะ
ครับ
สิบ
จะเป็นยี่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด อื
จ้ะ
อืมค่ะ
ม
อืม
ก็คือวันที่ไปทำพิธีอย่างอันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เนาะอาจารย์แม่
จ้ะอาจารย์ว่าจะไปทำยี่สิบแปด
อืม ครับผม
เอา เอาเป็นช่วงค่ำเหมือนเดิมไหมคะอาจารย์?
แต่ก็ว่าจะไปช่วงค่ำอะค่ะเพราะว่ากลางวันนี่ภารกิจมันเยอะด้วยอะไรด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ตอนค่ำมาสวดมนต์แล้วมันสวดสวดดี
อืม อ๋อ ก็คือจิตนิ่งกว่าใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ใช่ค่ะมันสงบมันสงบมันสวดมนต์มันสวดแล้วนิ่งดี
ครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด นะครับท่านผู้ชมเนาะอาจารย์แม่จะทำพิธีนะครับ
จ้ะ
แล้วมี เอฟ ซี แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยร่วมค่าผลหมากรากไม้มาถวายปู่ท่านบ้างไหมครับอาจารย์แม่
อ๋อก็มีจ้ะมีมีมีอยู่หลายคนอยู่
ครับ
จ้ะเขาก็รวมถวายมาคนละนิดคนละหน่อยแต่บางคนเขาไม่ได้ถูกนะเขาก็ถวายมา
อ๋อ
เขาก็บอกว่าเขาศรัทธาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีคนเมื่อวานก็ไม่ได้ถูกก็ถวายมาวันก่อนก็ไม่ได้ถูกก็ก็ถวายมาวันนี้ก็มีตอนเช้าเจ้าหนึ่งเขาก็
อืม อื ม
ร่วมมาถวายให้เราบวงสรวง
ค่ะ
ครับ
คนละสองร้อยสามร้อย
ก็ ก็ขอให้ถูกในงวด
อืม
นั่นแหละ
นี้เนาะค่ะเนาะอืม
จ้ะ แต่เขาเขาไม่ได้ถูกหรอกแต่เขาว่าเขาดูเห็นในช่องเขาก็ให้อาจารย์แม่ดูดวงให้แล้วเขาก็ถวายสมทบมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
อื
อืม
ดูดวงเขาก็
ม
สาธุนะคะ
สมทบมาอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับผมก็อนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับท่านผู้ชมที่ร่วมมาถวายให้ปู่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
นะครับ แอดมินก็เชื่อนะครับผมว่าปู่ท่านจะต้องให้อีกอย่างแน่นอนในงวดนี้นะครับ ไม่องค์ปู่ก็องค์ย่านี่แหละ เพราะว่าองค์ปู่กับองค์ย่าท่านน่ะอยากจะให้อยู่แล้ว
ค่ะ
เออ นะครับ
แล้วแล้วความฝันอาจารย์แม่ อาจารย์แม่ตีเป็นตัวไหนนะคะแม่?
อาจารย์ก็ว่าสองศูนย์ว่าสองศูนย์ก็ขึ้นลงเป็นหนึ่งเนาะสองหนึ่งเลย
อื
หรือจะมาศูนย์ศูนย์ก็ไม่รู้
ม เออ
<laughs> เพราะว่ามันสองพันเนาะ
นะครับ
มันแบงค์พันอ่ะ
ครับแอดมินลงไว้ให้สามสามสามแปดแล้วก็สองศูนย์นะครับให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเอาเอง
สองหนึ่งนะ
อืม
เออสองหนึ่งด้วยสักตัวก็ได้เออสองหนึ่งด้วยเพราะว่าเลขอาจารย์แม่เนี่ยบางทีก็อาจจะขึ้นลง
สองหนึ่งนำบ่ ค่ะ
นั่นแหละ แต่มันก็มันเป็นแบงค์พันเนาะหนึ่งพันสองใบไม่จะเป็นหนึ่งศูนย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
งั้น
อืม
แล้ว
เพราะแบงค์แบงค์พันสองใบเนาะ
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละ
แต่ว่ามันก็รวมกันเป็น
เออ
สองพัน
เออ
เนาะ
นะครับ
อืม
งั้นเรารอดูเลขปู่กับย่าอีกทีหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เออนั่งดีๆจ้ะนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับผมเลขไปขอองค์ปู่กับองค์ย่าว่าจะออกมาเป็นตัวไหนนะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ครับแล้วคอยแล้วคอยมาดูกันว่าองค์ปู่ท่านจะให้สามตัวหรือว่าให้สองตัวงวดนี้นะครับแต่เดิมทีนี่องค์ปู่ท่านให้สามตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์แม่
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อืมครับผม
ท่านก็ให้สลับกันมาอย่างนี้แหละสองตัวสามตัวสามตัวท่านก็ไม่ได้ให้ทุกงวดหรอก
เนาะ อื
แล้วแต่งวดไหนที่ว่าท่านให้เหมือนงวดนี้ท่านให้มาสามตัวแต่มันก็ไม่ออกเนาะ
ม ครับ มันออกสองตัว
ค่ะ
เอองวดก่อนก็สามตัวก็ไม่ออกส่วนมากมันก็จะออกแต่สองตัวเนาะ
อืม บางทีให้สามตัวออกสองก็มีแต่ว่าบางทีท่านให้สามก็เคยถูกสามอยู่
นั่นเลยจ้ะมันก็จะออก
อืม
จ้ะ
เออ
แต่ว่า เก้าหนึ่ง น่ะ ท่านให้ สอง ตัว
ครับ
แล้วก็มา สอง ตัวล่างเนาะ ไม่ได้กลับเลยนะคะ
อืม ครับนะครับอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์แม่เตียวนะครับผมท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไงก็ฝากติดตามนะครับผมวันทำพิธีด้วยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ